สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheangnaNoi Studio ค่ะมื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดหยังเนาะพ่อ
มีสิพามา สาธิตการผสมน้ำสีดครับ
งานสีเฮ็ดให้เป็นหยังเนาะค่ะนี่
ตัวฮอร์โมนตัวนี้ที่เฮ็ดให้ใบเขียวใบงาม
ใบเขียวใบงามเนาะ
ที่เฮ็ดฮอร์โมนฉีดทั้งใบ
สีทั้งใบเพื่อให้ใบมันเป็นหยังพ่อ
เพื่อให้ใบมันสวยมันงาม
วันใบสวยงามเขียว
เขียวงามตุ้ม
เนาะ โอ้อันมีหยังแน่นอนนี่
หนึ่ง ไข่หนึ่งลูก
ไข่สุกหรือดิบ
ดิบ
ดิบค่ะ เบอร์ใดก็ได้เนาะ
แมน
อันที่สองเป็น
กะปิ
กะปิค่ะ
ที่สามนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวอันนมซื่อๆบ่ได้ต้องเปรี้ยวนะแม่นบ่
ต้องเปรี้ยว
โอเคต้องเปรี้ยวเด้อยี่ห้อหยังก็ได้
ที่สี่ น้ำตาล
น้ำตาลค่ะ
ที่ห้า100
M150ค่ะ
แมน เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ
เฮลูบอย
เฮลูบอย อันพี่น้องอันเว้าอันซื้ออันรายการบ่ได้เด้อเพิ่นบ่ทันละคันให้เงินค่าโฆษณา <laughs> มื้อใดเพิ่นให้ก็สิโฆษณาให้ดอก อันใดแน่จ้าบัดเฮ็ดจังได๋เนาะมีน้ำเปล่านำบ่
เริ่มแรก นี่
โอเค
เริ่มแรก ไข่
ไข่ดิบจ้า
นะครับ
หนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยค่ะ ใส่ยังปฏิบัติ
ใส่กะปิหนึ่งช้อนครับ
กะปิหนึ่งช้อนจ้า
ไม่ต้องใส่หลายก็ได้ครับ
กะปิหนึ่งช้อนจ้าลงไปแล้วจ้า
แล้วก็ต่อให้มันแตกๆ
ให้มันแตกๆเหมือนมันสีทอดบ่พอ
เหมือนจะทอด
มันสีทอด แตกๆแตกๆโอเคคนให้เข้ากันเอาคนเลคนเลให้เข้ากันนะคะ คนเลให้เข้ากันเสร็จแล้ว
เพราะว่าจะ โครีปานใดก็ได้เพราะว่ามันสิไปเปียอยู่ในตัวนี้
โอเคบัดนี้ก็กรอกใส่นินบ่นี่
มันสิมาเปียในตัวนี้
กรอกลงไปค่ะพี่น้อง
แล้วก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำขันหนึ่งบ่
น้อย
หรือใส่ไรมันได
ไม่ต้องใช้เรื่องขวด ก็ต้องไล่ไอ้นี่ลง ตัวนี้
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
จักช้อนเนาะ
หนึ่งช้อนแกง
หนึ่งช้อนแกง วันเฮ็ดของหวานนี่พี่น้อง หนึ่งช้อนแกง ลงไปแล้วหนึ่งช้อนแกงลมพัดมาไงแตงต่ำ <laughs> นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง นมเปรี้ยว นะใส่นมเปรี้ยว จวดเบิดขวดหรือเปล่า
ไปเลย
จวดเบิดขวดค่ะ นี่ เป็นยังคือใส่นมเปรี้ยวค่ะ
มันจับใบ
จุลินทรีย์มันหลาย มันได้จับใบแล้วก็เฮลบอยค่ะ
นี่ว่า1ช้อน2ช้อนแกง
2ช้อนแกงจ้า จวดลงไป2ช้อนแกงจ้า นี่2ช้อนแกง
ยังไง
หวานเซยบาดนี้ <laughs> อันมันเบิดบ่ได้เบิดย้อนอันนี้เด้เบิดพอกิน <laughs> อันนี้เครื่องดื่มชูกำลังจ้า
ก็หย่อนกิน เครื่องชูกำลังยี่ห้อใดก็ได้ครับ
ยี่ห้อใดก็ได้บ่ระบุยี่ห้อเด้อ
บริโภคยี่ห้อ2ฝา
2ฝาอันที่เหลือเฮ็ดหยังบัด
ที่เหลือจะของกิน
ที่เหลือจะซองกิน2ฝา
การบ่กินก็เอาไว้จะเฮ็ดมือใหม่ การบ่กินก็เก็บไว้จะเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดแบบใหม่
อืม อืม
เฮ็ดซับเรียบร้อยครับ เติมน้ำเข้าไป
ขันหนึ่ง
ย่างก่อนนะครับ
ใส่ส่วนผสมไปแล้วมันว่าบัดนี้
เรียบร้อยแล้วก็เขย่าให้เข้ากัน
ไก่ สั่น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 
พอเข้ากันแล้วปั๊บ เปิดออก
ใส่น้ำดิ
น้ำใส่ให้เต็มครับ
มันเต็มขวดลิตรนี่แล้วนะ
น้ำ
มันเต็มขวดลิตรนี่แล้วติพอดีขันหน่อยหนึ่งให้มันเต็มขวดให้เต็มขวด เต็มพอดีค่ะ
พอดีครับ ปิดไว้
ปิดไว้เอาไว้โดนปานใดเนาะนี่
10 ปี 20 ปีก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังบัดเฮาฉีดได้ตอนไหนนี่จ้ะ
ยามเฮาสิฉีด เปิดฝาออกซะก่อน แล้วมันสิไหลลมออกมันบ่ ปิดไว้ แล้วเขย่า
อะไรเขย่า
ให้ตัวยาเข้ากัน
ฮะ อันเฮามาเริ่มกันเลยนะพ่อเนาะสำหรับตัวที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้มีหยังแน่เนาะอันนี้เฮาก็เฮ็ดไปแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้เฮาเฮ็ดไปแล้ว
พอเฮาสิเริ่มฉีดเป็นบ่เปิดลมออกซะก่อน
เปิดลมออกซะก่อน
เปิดลมออกปั๊บ
เป็นก็ต้องเปิดลมก่อน
จังเขย่า
เราจะเขย่า
คันบ่เปิดลมเขย่ามันก็สิแตก
มันก็สิแตก
เพราะว่ามันโปรตีนไข่เน่ามันอยู่ในนี่นำ
เอาไข่เน่าอยู่ในนี่นำ
มันก็เลยสิแตกกันบ่
อ๋อบอกซื่อๆซะพี่น้องมันนอนโกน
นี่ นอนกด
เพิ่นได้ให้เปิดก่อน
เปิดออกมาซะก่อนจังเขย่า
จะเขย่ากับปิดฝาใหม่ไปไหมแล้วก็เขย่า
ปิดฝาไม่เขย่า
โอเค
เขย่าเรียบร้อยเห็นบ่ เขาก็มาใส่ ขวดตวง
ขวดตวง
ขวดตัวนี้เป็นมันจะเป็นขวดตวง
เป็นตัวตวงเด้อพี่น้องบ่ได้มีอีหยังเด้เนี่ย ขวดตวงนะคะขวดตวง
ตวงเอาไว้ใส่อันใส่
ใส่จะขวดนะพ่อ
ไอ้ ง่ามซ่า เอาขวดเดียว
งามสาวขวดเดียวงามหลายเอาหลายขวด งามหลายเอาหลายขวด
ขวดนี้ สิงามภายใน3 มื้อ
3 มื้อค่ะ เทลงไป อันน้ำในนี่ก็คือ 20 ลิตรนะพี่น้อง
20 ลิตรครับ
20 ลิตรน้ำในนี่
อ้าว อยากให้งามมืออื่นแม่นบ่ครับ
งามมืออื่นจวดลงอีกพี่น้อง
ครับ
มันบ่ได้ขิวเด้พี่น้องมันหอมหอม ตอนแรกคิดว่าไข่มันสิเน่าเนาะมันบ่ได้ขิวเด้พี่น้องมันหอมอยู่ บ่ได้เหม็นเลยนี่ไง
นี่ ขวดที่สอง
ขวดที่สอง
สิง่ายภายในมื้อที่สอง
ขวดที่สอง
นี่มานี้ คันเอา3 ขวด
3 ขวด มื้ออื่นงามเลย
หัน บ่หันกลับไปนี่มันสิแหลมก้นเลยครับ
<laughs> งวกปุ๊บพี่น้องเอ้ยเอางวกปุ๊บนี่คืองามเลย
คือสีดใส่ลงไปถ้าใน3 ขวดนี่ในถังนี่
ต้องลองเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวนี้ต้องลองต้องลอง
มาเลยพี่น้องให้สังเกตผักผู้เจ้าพี่น้องซะก่อนว่าก่อนสิฉีดมันสิจริงบ่
มันสิจริงบ่ลองเบิ่งลองเบิ่ง
พอฉีดปั๊บงวกขึ้นไปปั๊บผักทันทีเขียวทันทีเลย
แม่นบ่ลองเฮ็ดลองเฮ็ดบัดนี้
โอเคเลยครับ
อันนี้น้ำก็อยู่ในนี่นะพี่น้อง
น้ำอยู่ใน
ต้
20 ลิตรครับ
องสั่นต้องเขย่าบ่พ่อ
บ่ต้องเขย่าก็ได้
บ่ต้อง เพราะน้ำมันผสมแล้วแล้วเนี่ยมันจะไปฉีดพ่นไปตามมันฉีดพ่นเลยจ้า สำหรับพ่อก็เฮ็ดไปแล้วนะคะพ่อสำหรับไอ้ฮอร์โมนว่าเป็นฮอร์โมนก็ว่าได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ พืชใบเขียวใบอ่อนกรอบแซ่บเขียวงามค่ะพี่น้องจากในช่อง TheangnaNoi ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปในเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ